สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้หมูจะมาแนะนำวิธีการผูกบัญชีธนาคารไว้กับแอป Binance TH ทำยังไงนะคะบางทีเราต้องการที่จะฝากเงิน หรือว่าถอนเงินออกจากแอป Binance TH นะคะ เราจะทำไงหากเราไม่เคยผูกบัญชีธนาคารมาก่อนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเกิดใครเคยผูกบัญชีเอาไว้แล้ว แล้วอยากจะ add บัญชีอื่นเพิ่มจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะขั้นแรกนะคะ ให้เราไปที่แอป Binance TH นะคะ ตรงหน้าแรกของแอป Binance TH นะ มันจะมีปุ่มฝากเงินบาทอยู่เราก็คลิกไปได้เลย หลังจากที่เราคลิกปุ่มฝากเงินบาทมาแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เรากรอกนะคะ ว่าเราต้องการที่จะ ฝากเงินบาทเข้ามาในแอป Binance TH เท่าไหร่นะคะ สมมติหมูต้องการที่จะฝาก 1,000 เอาตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำน่าจะประมาณ 330 บาท หรือเทียบเท่า 10 ดอลลาร์ณเวลานั้นๆนะคะหมูก็จะกรอกไปเลย 1,000 บาท เราก็ใส่ตัวเลขไปเลย 1,000 ส่วนวิธีการฝากเงินนะคะ ก็จะเป็น Mobile Banking ค่ะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็กดปุ่มยืนยันได้เลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะขึ้นให้เราเลือกบัญชีของแบงค์ใช่ไหมคะซึ่งหมูเนี่ยได้มีการผูกบัญชีเอาไว้แล้ว ตรงนี้นะคะจะมี 2 แบบแบบแรกเลย ถ้าเกิดใครเคยผูกบัญชีแบบนี้ เอาไว้กับแอป Binance TH เราใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ add บัญชีอื่นเพิ่มนะคะก็สามารถทำได้ แล้วก็แบบที่ 2 ถ้าเกิดใครยังไม่เคยผูกบัญชีกับแอป Binance TH เลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อจากนี้ได้เลยนะว่าเราจะทำยังไงนะคะ ขอเริ่มที่แบบแรกก่อนก็คือคนที่เคยผูกบัญชีเอาแล้วแล้วต้องการที่จะ add บัญชีอื่นเพิ่มนะ สังเกตนะคะ ด้านขวามันจะมีลูกศรเล็กๆอยู่ เราก็คลิกไปตรงลูกศรตรงนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีปุ่มบวกให้เราใช้บัญชีอื่น หรือว่าเป็นการเพิ่มนั่นเองหรือถ้าเกิดตรงนี้นะคะ ในแบบที่ 2 ถ้าเกิดใครยังไม่เคยผูกบัญชีเอาไว้เลย เขาก็จะมีเหมือนแบบมีปุ่มบวกแบบนี้เพื่อให้เรานะคะทำการเพิ่มรายละเอียดบัญชี หรือว่าเป็นการเพิ่มบัญชีนั่นเอง เราก็คลิกไปตรงนี้ได้เลยที่เป็นปุ่มบวกนะคะจากนั้น เขาก็ จะให้เรานะคะทำการใส่ชื่อบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคาร แล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคาร หรือว่าเลขบุ๊กแบงก์ของเรานั่นเอง หน้านี้นะคะในแบบที่ 1 และในแบบที่ 2จะเป็นหน้าตาให้กรอกเหมือนกันแบบเดียวกันเมื่อเรานะคะได้ทำการกรอก 3 ส่วนนี้เสร็จ แล้วก็กดปุ่มยืนยัน ก็เป็นการผูกบัญชีธนาคารเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย ทั้งในแบบที่ 1 ก็คือมีบัญชีเอาไว้แล้วแล้วเราเนี่ยต้องการจะเพิ่มบัญชี และแบบที่ 2 ก็คือคนที่ยังไม่เคยผูกบัญชีนะคะ แล้วต้องการจะผูกบัญชีเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ในการฝากเงินถอนเงินครั้งถัดไป เราไม่ต้องมากรอกแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกบัญชีแบบนี้ได้เลย หรือถ้าครั้งนี้เราทำการฝากเงินเสร็จเทรดทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วเราเนี่ยต้องการจะถอนเงินออกจากแอป Binance TH ใช่ไหมคะ ตอนที่เราจะถอนเงินเนี่ยเราก็ไม่ต้องมากรอกแล้ว เขาก็จะขึ้น เขาก็จะขึ้น บัญชีที่เราเคยผูกเอาไว้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ที่เป็นมือใหม่ได้อีกเช่นเคยนะคะ หมูก็ต้องบอกตรงนี้เหมือนกันนะว่าหมูก็เป็นมือใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดหมูผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย